もしもし。
สวัสดีค่ะสำหรับวิชาสุขศึกษาวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนในเรื่องของสัญลักษณ์ที่ใช้ในรายการโทรทัศน์นะคะ หรือว่ารายการทีวีทั่วๆไป เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะเห็นนะคะก่อนที่จะเข้ารายการทีวี หรือว่าก่อนที่จะเข้าละครในช่วงเวลานั้นๆนะคะอาจจะยกตัวอย่างมาแค่เฉพาะตัวสัญลักษณ์หลักๆหกสัญลักษณ์นะคะะไปดูกันเลยก็จะได้แก่นะคะสัญลักษณ์ตัวแรกที่คุณครูจะพูดถึงเนี่ยขอเริ่มจากทาง ขวามือก่อนเลยนะคะแถวบนขวามือนะคะสีเขียว สีเขียวที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปจิ๊กซอว์นะคะมีตัวอักษรกำกับคือปอปาสามบวกนะคะอันนี้จะเป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัยที่มีอายุตั้งแต่ สามถึงห้า ปีนะคะก็จะเป็นกลุ่มรายการการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะหรือเป็นกลุ่มรายการที่ สนับสนุนพัฒนาการนะคะของเด็กในวัย สามถึงห้า ปีนะคะก็จะพบได้ไม่บ่อยนักหรือถ้าพบก็จะพบในช่วงเวลาประมาณเช้าๆหน่อยนะคะต่อมานะคะสัญลักษณ์ตัวที่สองตัวนี้นะคะคือสัญลักษณ์ที่เป็นหน้ายิ้มสีเขียวแบบนี้นะคะมีตัวอักษรกำกับคือดอเด็กแล้วก็เลขหกบวกนะคะเป็นรายการสำหรับเด็กค่ะเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ หกถึงสิบสอง ปีนะคะก็จะเป็นเป็นรายการเกมโชว์เกี่ยวกับเด็กนะคะเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นรายการที่สร้างมาสำหรับเด็กโดยตรงนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายสุดนะคะสีแดงแบบนี้กำกับด้วยฉอชิงนะคะอันนี้จะเป็นรายการสำหรับผู้ใหญ่นะคะเด็กเล็กๆนะคะแล้วก็เยาวชนเนี่ยไม่ควรดูเลยนะคะเนื่องจากว่ามันจะมีพวกภาพเสียงเนื้อหานะคะหรือว่าพฤติกรรมต่างๆที่มันไม่เหมาะสมกับเด็กๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ความรุนแรงที่มันมากจนเกินไปนะคะมีในเรื่องของอ่าพฤติกรรมเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายหรือพฤติกรรมเสี่ยงในการทำพฤติกรรมที่มันไม่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ารายการไหนหรือว่าละครเรื่องไหนนะคะติดสัญลักษณ์ฉอชิงสีแดงแบบนี้เด็กๆและเยาวชนไม่ควรดูนะคะอ่ะต่อมาเป็นแถวล่างบ้างนะคะสามตัวล่างนี้จะเป็นสามสัญลักษณ์ที่เราพบเห็นกันบ่อยในรายการทั่วๆไปหรือว่าก่อนเข้าอ่าละครที่เราดูในแต่ละวันนะคะอ่ะเริ่มจากทางขวามือก่อนเหมือนเดิมนะคะตัวขวามือนะคะสัญลักษณ์รูปบ้านสีเขียวแบบนี้กำกับด้วยทอทหารแบบนี้นะคะคือรายการที่เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะคะมีเนื้อหามี พฤติกรรมต่างๆที่มันเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะคะก็ดูได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ดูได้หมดเลยนะคะก็จะเป็นจำพวกรายการทีวีต่างๆเกมโชว์ต่างๆนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ทอทหารแบบนี้ต่อมานะคะ ตรงกลางสัญลักษณ์สีเหลืองเครื่องหมายถูกผิดนะคะกำกับด้วยนอหนูแล้วก็เลขสิบสามบวกเป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะดังนั้นใครที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีเนี่ยควรมีผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเนื่องจากว่ามันจะมีภาพมีเสียงมีเนื้อหาหรือว่ามีพฤติกรรมต่างๆที่มันไม่เหมาะสมกับเด็กอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีนะคะดังนั้นถ้าจะดูดูได้ค่ะแต่ควรดูกับผู้ใหญ่แล้วควรได้รับคำแนะนำนะคะอันนี้ก็จะได้แก่จำพวกรายการบางอย่างหรือว่าละครบางเรื่องนะคะซึ่งเราจะพบเห็นได้ในพวกจำพวกละคร หัวค่ำช่วงหัวค่ำนะคะอ่ะต่อมานะคะสัญลักษณ์สุดท้ายที่คุณครูจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกผิดสีเหลืองและกำกับด้วยนอนหนูสิบแปดบวกนะคะอันนี้เป็นรายการสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ดังนั้นใครที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะคะก็คือเด็กและเยาวชนแหละควรได้รับคำแนะนำนะคะมันมีภาพมีเนื้อหามีเสียงมีพฤติกรรมสื่อต่างๆที่มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นห้ามดูเหมือนชอชิงนะคะก็คือยังดูได้ค่ะเพียงแต่ว่าต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะอันนี้เราก็จะเจอในกลุ่มของอ่าเกมโชว์นะคะหรือว่ากลุ่มของละครภาคค่ำทั้งหลายนะคะมันก็จะมีเนื้อหาบางอย่างที่มันไม่ค่อยเหมาะสมนะคะซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้นะคะเราจะ เจอใน ก่อนเริ่มนะคะก่อนเริ่มรายการหรือว่าก่อนเริ่มละครนั้นๆนะคะเพื่อเป็นการเตือนว่ารายการหรือว่าละครนั้นๆเนี่ยเหมาะกับผู้ชมประเภทไหน นะคะและหกสัญลักษณ์นี้นะคะที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนาะก็สามารถที่จะใช้ตอบใบงานนะคะประจำสัปดาห์นี้ได้เลยและเหมือนเดิมค่ะใครที่มีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเนาะหรือจะทักถามทางช่องทางส่วนตัวของคุณครูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ